Bekas buku bekir dia tak tahu apa jual juga. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh นะครับ บ้านเองนะฮะ ตอนนี้บ้านอยู่ที่ตลาดนะครับ อยู่บาลัดนะ วันว่างๆหนึ่งวันกับวันสุดท้ายของฟาวัสในประเทศจอร์แดนนะทุกคนนะ พรุ่งนี้เขาจะบินกลับไทยและเรียนจบแล้ว ซึ่ง ไล่เดี๋ยวไปเจ็บเตรย ที่มาเคยพามาแล้วโซนนี้รอบหนึ่งเคยมากินคาบับแล้วก็ไปนั่งคาเฟ่ตรงนั้นน่ะไอ้คาเฟ่ที่ระเบียงอะคาเฟ่เก่าๆไอ้นั่นแหละแต่วันนี้บานจะไม่ได้อะไร ถ้าจะกดออกตั้งแต่ตอนนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าอยากดูก็หยุดดูต่อได้ จะพาไป เดินดูในตลาดที่แบบ เป็นตลาดเสื้อผ้ามือสองที่เป็นขุมทรัพย์ของเด็กไทยที่นี่มีแบบฟาวัสเคยเจอ เสื้อมือสองแล้วก็ไปขายต่อได้ในราคาหลักแสนอะไรเงี้ย ไป เดี๋ยวจะไปเดินตลาดกัน ว้าว อะไรก็ไม่รู้ ว้าวอย่างเดียว ฝั่งนี้ก็เสื้อ ฝั่งนี้เป็นกองรองเท้า แต่ว่าก็ไม่ ตอนนี้เป็นเซียนปราบเซียนตลาดที่นี่เลย มารอบนึงนะ เสื้อแบบอย่างต่ำอ่ะ30-40 ตัว แล้วก็เอาไปขายที่ไทยอ่ะ มหาสุอัปปะกุสลาสยุวะ
Oh, saya sungguh ha. Tak boleh duit dah.
ฮะ
40,000
คือ
ตัวละ40,000
ตัวละ40,000ซื้อในราคาที่ไม่เกิน500 บาทอ่ะ เนี่ยทุกคนดู อันนี้บุเก้อันนี้แบบ บากูกับปะส่วนใหญ่จะเป็นของมือหนึ่งอ่ะของมือหนึ่งก็ กาลูอาดิดาอาบิบัส
นี่ก็ดี
กาลูไนกี้ก็นี่ก็เต นี่เจอแล้ว นี่ขุมทรัพย์ฟ้าวาดนี่
เราหาแบบไวๆนะ นี่
นี่นะทุกคนได้แล้วหนึ่ง Lipa apa? Birkenstock นี่ Lipa นี่ จากประเทศก็ปออัสเลีย
เยอรมนี
เยอรมัน
Made
Made in German ต้องเป็นของแท้ของแท้นะให้ทำมาจากหนัง
in
นี่แล้วก็ต้องแบบนี้เหรอ ปกติnak panyo lah kalau dah ni kalau kira nak panyo pak jodai dah. นี่ตรงนี้แต่ก่อนอ่ะมันจะเป็นแบบ ลานเสื้อเยอะมากข้างหลังบ้านแต่มันโดนไฟไหม้นะไอ้พวกนี้เคยได้ร้านแถวๆที่โดนไฟไหม้อ่ะตัวหนึ่งอ่ะ ซื้อไม่กี่บาทแต่ก็ไปขายแบบได้หลักหมื่นอ่ะทุกคนเนี่ยตรงนี้ไอ้ที่เป็นคราบเขม่าวสีดำๆ ทุกคนมันคึกคักกว่านี้นะ แต่เราแบบมาวันที่ไม่ใช่วันหยุดอะแต่ถ้าวันศุกร์วันเสาร์นะ คนแบบจะเยอะมาก เนี่ย ดูเขากำลัง
Walking Dead.
เลเตนก็คือ2เหรียญตัวหนึ่งอะ100 บาทอะไรเงี้ย ในร้าน สับราวอีกแล้ว ร้านนี้นะทุกคน ตัวละนุสดีนาก็คือ50 0.50 เหรียญ ประมาณ 25 บาทไทยอ่ะ อันนี้ก็สับไม่หยุดเลย ร้านไหนถูกก็คือจะอยู่นานหน่อยนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเสื้ออะไรนะบ้านไม่รู้จักเพราะว่าเป็นเสื้อไอศครีม ไม่รู้ไอศครีมกับปาลโกกับริโอระเฮา อันนี้ก็เคลทแฮริง ว้าว อะไรก็ไม่รู้ ว้าวอย่างเดียว ทุกคนนึกภาพตามนะ มันเป็นตลาดมือสองที่แบบมันใหญ่มาก แล้วก็มันขายทุกอย่างอะโซนเสื้อก็จะเป็นเสื้อ โซนรองเท้ามันก็จะเป็นรองเท้า เนี่ย แต่วันนี้มันไม่คึกคักเท่าไหร่นะ วันดีคืนดีเนี่ยเราอาจจะกระทบไหล่แบบลาโกบาฮูไงเด็กไทยมาแบบมาหาเสื้อมาหาอะไรเนี่ยทุกคนดู
สวย
นี่ อันนี้ได้มาแล้วหนึ่งถุงนะครับกับโปรเดอานี่ทุกคนดูคีนะบ้านเราถ้าขายแบบมือสองสภาพนี้ตีไปเลย600-700นี่ ยิ่งไซส์เด็กถ้าที่ไทยก็ยิ่งแพงนะดูที่นี่ เกลือเลยทุกคนเลยไม่มีคนเก็บ น่าเก็บมาขายมาก เนี่ยตรงตุ๊กตาก็มีบางทีก็หลุดมาของลิขสิทธิ์แท้ของดิสนีย์นะ เอาไปขายต่อ ได้เงินหลายบาทอ่ะ นี่อะไรก็ไม่รู้ แม้กระทั่ง ถุงเท้า bekas kuku bekir biar tak tahu apa jual juga. ฝั่งนี้ก็เสื้อ ฝั่งนี้เป็นกองรองเท้า เยอะจัด อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ นี่ เป็นของเก่าจริงๆอ่ะ ถ้าคนดูเป็นก็น่าจะรู้ว่ามันคืออะไรนะ แต่ที่ไม่แน่มันคือทองแดงอ่ะ นี่ นาฬิกาก็มี
Domino.
โดมิโนก็มี Kalau kira mesti buruk lah ni.
Eh, nak hari hemat ah sini bang.
Oh, banyak.
Ni tengok ni.
Ni.
Ya karat tu wah. Di pamek dia yang ni.
เออ มันดูนะ มันดิบๆเถื่อนๆสไตล์อาหรับอะอะไรที่เขาขายได้เขาก็แบบจะมาขาย มีคนซื้อหรือว่ามีคนไม่ซื้อก็อีกเรื่องหนึ่งอะ คนดูนะนี่ นี่ นี่เอออันนี้boleh นี่ แต่ว่าก็ไม่ มันขายจริงๆอะ Pakai sebab kita baru beli di Irbid Mall. เออไป มันอยู่โซนชนบทด้วยแหละ โซนนี้มันไม่ใช่ชนบทหรอก มันก็ยังอยู่ในเขตเมืองอิรบิดอยู่นะ Tapi hal tu lah suasana boleh tengok dalam video baik ni, ban pun nampak baik tu. บ้านเห็นยังไงทุกคนก็เห็นแบบนั้นนะ อันนี้ถ่ายเก็บมาให้ทุกคนได้ดูแหละนี่ วางไว้บนพื้นแบบนี้เลย โซนนี้ทั้งโซนเนี่ยจะเป็นโซนการค้าขายหมดเลย Jual belaka, ikut day ikut for you nak jual. Kedai kasut, kedai baju, tangan dua, tangan satu, ada macam-macam.
ส่วนนี้nak mahal sikit.
Ha, tapi โซนนี้mahal sikit เพราะโซนที่เราเข้าข้างในอ่ะมันจะเป็นโซนแบบ มือสอง พวกกองขยะอะไรเงี้ย งานกระสอบ เออ แต่โซนนี้จะเป็นโซนมือหนึ่ง งานคัดมาแล้วก็สอบเหมือนกันแต่ว่าเป็นคัดของอะไรเงี้ย นี่ทุกคนดูนี่นะ มันคล้ายๆกับแซนด์วิชบ้านเราอะ เอ๊ะเหมือนกับข้าวบ้านเราเลยแต่ว่ากินกับขนมปังนะทุกคนเนี่ยเดี๋ยวเขาทำ นี่เขาใส่ซอสใส่มายองเนสใส่เฟรนช์ฟรายด้วย นี่ นะ ใส่ผักนะ นี่ ใส่เฟรนช์ฟรายด้วย แล้วก็เขาไปจี่บนไฟให้มันกรอบๆอ่ะ แล้วก็อร่อยมาก ร้านนี้มากินบ่อยสุดละ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฟาลาเฟลที่เป็นแบบอาหารเช้าของคนจอร์แดน นี่ก็เป็นสลัดบีทรูทดองอะไรเงี้ย ร้านเขาแบบจะอยู่ ลึกลับหน่อยนะ ในซอยอะไรเงี้ยเนี่ยร้านเล็กๆแบบนี้เลย แต่ว่าคนเยอะมาก บางวันเนี่ยแบบต้องต่อแถวนานเป็นเกือบครึ่งชั่วโมงอ่ะ เนี่ยอันนี้มันจะหมดแล้วจริงๆมันมีหลายเมนูมากนะ นี่เหลือแค่2เมนูแล้วแต่มันเป็นเนื้อที่ปั้นๆคล้ายๆกับลูกชิ้นอ่ะ เอาไปคลุกกับมะเขือเทศอะไรก็ไม่รู้ วิธีการทำถั่วฟาลาเฟลของเขานะ นี่เลยเป็นอาหารเช้าของคนอาหรับนะ
يعني انت تساوي وقف تصور هيك، لا صور هيك.
<laughs> นี่
فنن.
ลุงเขาเซียนมาก นี่จะเป็นแบบนี้ทุกคน มัน 80 กุรุช ไม่ถึง 1 เจนี่ นี่อร่อยมากอัลลอฮ์ ไม่ถึง 1 ดีนาร์จอร์แดน ประมาณ เดี๋ยวจะขึ้นนะ นี่ประมาณเท่านี้บาทไทยนะ
40
ประมาณ 40 อะประมาณ 40 บาทนั่นแหละ ชิ้นหนึ่งอ่ะ 40 บาท นี่บิสมิลลาห์ อร่อยมาก ขยายผู้ติดตามฮะ อินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่ง <laughs> شو اسمك أنت؟ شو اسمك؟ ورد ชื่อเขาที่แปลว่าดอกไม้นะ นี่มาชาอัลลอฮ์
Nak beli kan ni ah, bang?
เนี่ยคืออันนี้นี่
Ah, bukan ya ni ah. Teramanya.
นี่นะผลพลอยของวันนี้นะ แต่ตอนนี้เราข้ามถนนมาอีกฝั่งแล้วนะ เป็นฝั่งตลาดสด นี่ผลพลอยของวันนี้ เป็น สากกระเบือยันเรือรบ
Nah, buah masih-masih.
นี่คน
Keke,
อันนี้นะเนี่ย อันนี้เป็นลูกแอลมอนด์นะทุกคน แอลมอนด์ที่มันยังดิบๆอยู่อะถ้ามันสุกเขาก็เอาเป็น ไปเป็นถั่วข้างในอะเชื่อปะ วันนี้เดินมาครึ่งวันแล้วอะ ตั้งแต่เที่ยง อันนี้จะ5 โมงแล้ว และเดินยังไม่จบไม่สิ้น วันสุดท้ายของฟาวัสแหละ เขาก็เลยจะแบบจะมาเดินตลาดอะไรเงี้ย พรุ่งนี้เขาจะบินกลับไทยแล้ว เนี่ย สภาพวันสุดท้าย พรุงพรัง มาก ฝั่งนี้จะเป็นตลาดสด ขายพงขายผักก็จะเป็นฝั่งนี้หมดเลย ตึกราบ้านช่องของคนอาหรับก็จะเป็นแบบนี้แหละ จริงๆมันคือบ้านแหละ แล้วก็ ถ้าแบบสร้าง บ้านคนหนึ่งอ่ะ ครอบครัวหนึ่งหนึ่งหลัง ครอบครัวหนึ่งหนึ่งหลังใช่ปะ Tanah tak cukup, bumi tak cukup redung. มันก็เลยต้องสร้างแบบตึกอ่ะ แล้วก็
Masuk mai ngok ngek dulu.
เขาสร้างแบบตึกแล้วก็ในหนึ่งตึกก็มีหลายบ้านเหมือนคอนโดอพาร์ตเมนต์อะไรเงี้ยเนี่ยสภาพความเป็นอยู่ของคนที่นี่นะ ถ้าคนไหนที่สร้างบ้านบ้านหนึ่งหลังหนึ่งครอบครัวแสดงว่าคนนั้นแบบรวยจริงๆ บ้านหลัดกับบ้านที่มาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ไกลมากขนาดนั้น ซึ่งมันอยู่แบบ โซนเดียวกันแหละ แค่นั่งรถประมาณ 5 นาทีก็ถึงละตอนนี้อยู่บนรถกำลังจะกลับบ้าน นี่ก็บรรยากาศนะครับ ไม่รู้ว่าใครดู จบบ้าง เพราะตั้งแต่เปิดคลิปบ้านบอกว่าถ้าจะปิดคลิปตั้งแต่ตอนนี้เลยก็ได้นะ เพราะคลิปนี้ไม่มีอะไรจริงๆ ก็อยากจะมาเดินตลาดให้เพื่อนๆได้ดูกันว่า วันว่างๆของเด็กไทยในจอร์แดน อาจจะไม่ใช่ทุกคนนะ แต่ถ้าในบ้านที่บ้านเนี่ย ถ้าวันว่างๆศุกร์เสาร์วันหยุดเวลาว่างอะไรเงี้ย ก็ชอบมาตลาดกัน เนี่ยขุมทรัพย์ของเด็กที่นี่ ขุมทรัพย์ของเด็กไทยในจอร์แดน นั่นแหละครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ฮิบบานด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าฮิบบานจะไปไหนนั้นก็ อย่าลืมติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ